พี่น้องเกษตรกรครับ ในกระบวนการผลิตเมล็ดกาแฟ นอกเหนือจากจะได้เมล็ดกาแฟที่เป็นผลผลิตโดยตรงแล้ว ยังมีสิ่งเหลือใช้ที่เป็นผลพลอยได้จากการผลิตอีกหลายชนิด ที่เกษตรกรสามารถนำมาใช้ประโยชน์ ให้ผลผลิตกาแฟดีขึ้นได้ อย่างเช่น แกลบกาแฟหรือเปลือกกาแฟแห้งนี่แหละครับ ที่ได้มาจากการสีผลกาแฟที่ตากแห้งแล้ว ถูกทิ้งไว้ตามบริเวณโรงสี และบางครั้งก็ถูกทิ้งตามคูคลอง สร้างมลภาวะแก่สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่จริงแล้ว เป็นวัสดุที่มีประโยชน์ สามารถใช้เป็นวัสดุอินทรีย์ ปรับปรุงดิน และใช้มาทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดี ช่วยทำให้พืชที่ปลูกมีการเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยครับ นั่นแน่ ฟังแล้วก็คงอยากจะรู้รายละเอียดแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าปุ๋ยหมักจากแกลบกาแฟนั้นทำได้อย่างไร ทำยุ่งยากไหม และการใช้ปุ๋ยหมักจากแกลบกาแฟจะมีข้อดีอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ปุ๋ยที่เกิดจากแกลบเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ เพราะว่าผลของกาแฟแต่ละผลเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นเมล็ดประมาณ 55% นะคะ และส่วนที่เป็นเปลือก 45% เราเอาเมล็ด 55% นั้นไปขายถูกไหมคะ แต่เปลือก 45% เราจะเอาไปทิ้งทำไมใช่ไหมคะ เท่ากับเราเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่เอาไปทิ้งก็คือเราเอามาใช้เป็นปุ๋ย เราก็ประหยัดค่าปุ๋ยลงไปได้อีกมากมายเลยค่ะ
ก่อนที่จะลงมือทำปุ๋ยหมักแกลบกาแฟกัน เรามาเตรียมส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีแกลบกาแฟ 1,000 กิโลกรัม ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ 200 กิโลกรัม ปุ๋ยยูเรีย 2 กิโลกรัม น้ำ เชื้อเร่งปุ๋ยหมักสำหรับช่วยย่อยสลายหรือพอด1จำนวน 1 ซอง สำหรับวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ 1. เริ่มจากเตรียมแกลบกาแฟ รดน้ำและคลุกเคล้าให้ทั่ว ควรทำ 1-2 วันก่อนทำกองปุ๋ยหมัก 2. ใส่เชื้อเร่งปุ๋ยหมักลงไปในถัง ใส่น้ำ 20 ลิตร กวนทิ้งไว้ 10-15 นาที 3. นำแกลบกาแฟที่เตรียมไว้มากองให้สูง 30-40 เซนติเมตร โรยปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ให้ทั่วบนพื้นผิว โรยปุ๋ยยูเรีย แล้วราดน้ำละลายสารเร่งให้ทั่วผิวหน้ากอง นับเป็น 1 ชั้นนะครับ ทำซ้ำข้อ 3 ให้ได้ 3 ชั้นหรือมากกว่าให้ได้ความสูง 1 ถึง 1.5 เมตร ชั้นบนสุดให้ปิดทับด้วยแกลบกาแฟหรือดิน เพื่อกักความชื้น และจากนั้นก็รอเวลาให้จุลินทรีย์ทำงาน โดยการกลับกองเป็นระยะ แต่เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานในขั้นตอนของการกลับกอง เกษตรกรยุคใหม่อย่างพวกเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมด้วยท่อ PVC ระบายอากาศด้วยแรงลม และพี่น้องครับขอบอกเคล็ดลับอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าการทำปุ๋ยหมักแกลบกาแฟนี้ต้องมีการย่ำเพื่อให้กองตั้งอยู่ได้ และเรียงสูงถึงระดับอกประมาณ 1.20 เมตรถึง 1.50 เมตร เพราะถ้าไม่ย่ำกองให้แน่นพอ จุลินทรีย์ก็ไม่ทำงาน ปุ๋ยก็ไม่หมัก เอาไปใช้ก็ไม่เกิดผลดีอะไรเลยนะครับ ซึ่งปุ๋ยหมักแกลบกาแฟจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ปุ๋ยยุ่ย มีสีดำคล้ำ มีกลิ่นดิน ไม่เหม็น ไม่ร้อน และไม่ยุบตัว รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 4-5 เดือนก็ใช้ได้แล้วครับ เราก็ได้เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักแกลบกาแฟ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตไปแล้วนะครับ ยังมีสิ่งเหลือใช้จากต้นกาแฟที่เรายังนำมาใช้ประโยชน์กันได้อีกนั่นก็คือ กิ่งก้านที่เหลือจากการตัดฟื้นต้น ซึ่งเราก็ยังนำไปแปรรูปเป็นน้ำส้มควันไม้และถ่านได้ อีกทั้งยังสามารถผลิตขายเพื่อเพิ่มรายได้เข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกร แถมยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปฟังพี่เกษตรกรกันบ้าง ว่าที่สวนกาแฟเขามีแกลบกาแฟเหลือเยอะแค่ไหน แล้วเขานำไปใช้ประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับ
ถ้าพูดถึงแกลบกาแฟที่เหลือจากกระบวนการผลิตของเราที่นี่ก็มีประมาณปีละประมาณ 10 ตันนะคะก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกับเป็นกองภูเขาที่เกะกะสำหรับโรงสีแล้วเขาก็จุดไฟทิ้ง หลังจากได้รับคำแนะนำจากนักวิชาการว่าเปลือกกาแฟที่ได้จากโรงการสีกาแฟนี่เราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ โดยเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักเปลือกกาแฟ แล้วก็เอาไปใช้กับต้นกาแฟ ซึ่งต้องการปุ๋ยอินทรีย์ปีละครั้ง หลังจากที่เราใช้ปุ๋ยหมักเปลือกกาแฟ นอกจากลดต้นทุนการผลิตในเรื่องของการไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ และช่วยลด การไปซื้อปุ๋ยเคมีตัวปุ๋ยโพแทสเซียมมาใส่แล้ว ยังทำให้เราเพิ่มผลผลิตได้อีกด้วยค่ะทำให้ต้นกาแฟของเราเจริญเติบโต
จากเจ้าแกลบกาแฟที่ไร้ค่าจนต้องถูกเผาทิ้งทำลายจำนวนมากในแต่ละปี แต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบดีแล้วนะครับ ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ทั้งช่วยลดต้นทุนและสร้างรายได้เสริม ถือเป็นทางออกที่มีประโยชน์ต่อเกษตรกร และสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก อีกทั้งเป็นแนวทางหนึ่งในการทำการเกษตรที่ยั่งยืนอีกด้วยนะครับ